มผู้ชายเจ้าชู้ดูยังไง ผู้ชายเจ้าชู้ไม่ใช่คนพูดมากหรือว่าคนเงียบนะ เจ้าชู้มันมีเจ้าชู้แบบออกอาการกับเจ้าชู้เงียบค่ะ ดูยากมากผู้ชายเจ้าชู้น่ะ แต่สิ่งเดียวที่ผู้ชายเจ้าชู้มันชอบก็คือสายตา สายตาเนี่ยบุคลิกภาพเนี่ย body language เนี่ยมันหลอกกันไม่ได้ เวลามันชอบใครน่ะ สายตามันจะเป็นประกาย นั่งอยู่กับเมียอย่างเงี้ยสังเกตสายตาบุคลิกภาพมัน มันสิงตาน้อยบ่อยไหม ผู้ชายเจ้าชู้น่ะ ปากหวาน ปากหวานมาก หนูหนูน้องน้องคนสวย หรือปากหวาน เมียนอน <laughs> นอนให้ลูกกินนมอยู่บ้าน ผู้ชายเจ้าชู้มันดูไม่ง่ายมันดูไม่ยากหรอก คนเจ้าชู้น่ะ มันปากหวานเนาะ แล้วมันน่ะ <laughs> มันปากหวาน มันเปย์ไหมมันเปย์มันอยากได้น่ะผู้ชายเจ้าชู้เป็น feel นั้น ถ้ามันเปย์ก็เอาไปเถอะ ได้บาท2 บาทก็ยังดี เนี่ย ไม่ต้องไปนอนกับมันหรอก เอาเงินมันอย่างเดียว <laughs> เพราะมันเจ้าชู้ไง มันอยากได้ไง ผู้ชายมันเป็นเสือมันอยากได้มันเป็นแบบนั้นแหละ เจ้าชู้ตาเป็นประกาย หยอดเช้าหยอดเย็น หยอดกลางวัน หยอดก่อนนอน โทรอยู่นั่นแหละ ที่รัก พี่เลิกกับเมียแล้วครับ พูดไปหมดแหละมันอยากได้น่ะ อย่าไปเชื่อใจผู้ชายมากนะหนูหนูผู้ชายน่ะ <laughs> มันปิ้นป้อน ถ้ามันดูแลค่อยว่ากันอีกที แกล้งโง่ไปได้ ถ้ามันดูแลมันให้เงินใช้โอเค พี่แบมไม่ว่า ถ้ามันให้เงินใช้โอเค แต่ไม่ต้องไปนอนกับมันหรอกหลอกเอาเงินมันโอเคอยู่ ในเมื่อมึงเจ้าชู้มึงก็หมดตัวแค่นั้นจบ คิดอะไรเยอะ ดูไม่ยาก พอจะเข้าบ้านนี่ไม่รับโทรศัพท์อย่างเงี้ยใช่เลย โอ้ พี่เข้าบ้านแล้วพี่นอนแล้วอย่างเงี้ย โทรไปตอนอยู่บ้านนี่ไม่รับ เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะหนูไม่ต้องติดต่อมา 100%มีเมียแล้วค่ะ ดูไม่ยากผู้ชายน่ะ ดูง่ายๆ แล้วคนที่บ้านสังเกตยังไงเหรอ ถ้าผัวมีชู้ ไม่เคยตัดผมก็ตัด <laughs> ไม่เคยฉีดน้ำหอมก็ฉีด ไม่เคยขัดผิวก็ขัด ไม่เคยทาลิปมันก็ทา ผู้ชายอ่ะ มันมีเปลี่ยนไปมันดูง่ายผู้ชายนะ <laughs> ไม่เคยหวีผมก็หวีอย่างเงี้ย เอาสิ ใครว่าผู้ชายเจ้าชู้มันน้อยในประเทศไทยเกือบทุกคนแหละสัญชาตญาณผู้ชายเขาจะ feel ปะผู้ชายมันเป็นสัญชาตญาณเขาแกมันเป็นสัญ